สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พาเพลินจะพามาดูการก่อสร้างขยายถนนอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับ แอดมินก็เสนอไปหลายคลิปแล้วนะครับผม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามเนี่ยก็ว่าได้นะครับผมคลิปนี้นะฮะ อันนี้บ้านจอมมณีนะครับผม โครงการก็อยู่ด้านหน้าของเรานี่แหละครับ อันนี้ก็ออกมาจากอำเภอนาแกสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมดูแล้วก็คืบหน้าไปเยอะมากๆเลยนะฮะนะครับผม ก็ดินใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่พื้นถนนเรียบร้อยนะครับผมทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ดูแล้วถมดินจะเสมอกันกับถนนเดิมแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ ประชาชนแถวอำเภอนาแกไปธาตุพนมนะครับผม ครับว่าเป็นว่าก็ส่งไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผม โครงการก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ระยะสั้นๆอยู่นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นโครงการสั้นๆนะครับผม ก็โครงการก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมที่แอดมินเกริ่นเอาไว้แล้วนะครับ ผมก็ให้ดูด้วยตาท่านผู้ชมเองนะครับผมว่าไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะครับผมคลิปนี้ก็ดูด้วยตาเปล่าเลยนะครับเลี้ยวไป เลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายนี่ก็ไปตำบลพิมานนะครับผม ตำบลพิมานอำเภอนาแกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แอดมิน ต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วมาพบกันคลิปหน้าหรือคลิป ต่อๆไปนะครับ พามาถ่ายดูถนนการก่อสร้างนะผม ถ่ายระยะสั้นๆนะครับผม โครงการก็สั้นๆด้วยนะครับผมระยะสั้นๆนะฮะ ตามจริงโครงการก็ระยะยาวอยู่นะครับ แต่ผมถ่ายระยะสั้นๆ ก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ